เดียวนะคะ เอาเป็นว่านะคะใครที่บอกว่าอยากที่จะแบบเรียนดนตรีนะคะ ร้องเพลงเต้นอะไรต่างๆนะคะก็วันนี้โปรโมชั่นนะคะของคุณครูปลานะคะ สมัครวันนี้เรียนดนตรีนะคะ 7,500 บาทค่ะ แถมฟรี 2 วิชานะคะ เรียนร้องเพลงกับครูปลา 20,000 บาทค่ะ แถมฟรี 2 วิชาด้วยนะคะ หรือว่าจะเรียนขับร้องกับคณะของคุณครูปลานะคะ 12,000 บาท แถมฟรี 2 วิชา เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ แต่อยากจะเรียนฮูลาฮูปอะค่ะครูปาคะเรียนที่ไหนคะ <laughs> เรียนฮูลาฮูปเมื่อกี้คือเล่นไปด้วยฮูลาฮูปไปด้วยอะค่ะ ต้องเรียนกับครูปาด้วยปะคะ <laughs> แซวเล่นอ๋อพี่เอ็มสอนได้โอเค <laughs> ได้เลยพี่เอ็มพิวใช่ไหมคะ คณะกรรมการของเราพิวมากนะคะอ่ะโอเคไม่รู้แหละอย่างที่บอกว่าเตรียมมาให้พร้อมเอามาให้เต็มนะคะในช่วงเวลาที่เราจัดให้คุณนะคะในช่วงหนึ่งโชว์หนึ่งเพลงนี้แหละ จัดมาเยอะๆเลยนะคะนั่นคือน้องเอิญเมื่อสักครู่นี้ต่อไปค่ะ อีกหนึ่งสาวสวยของเรานะคะ งามอย่างไทยมาเลยค่ะ เด็กหญิงสรัชชาธนาวินนะคะ น้องฝ้ายนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสรชาธนาวิน ตอนนี้อายุ 9 ปี มาจากโรงเรียนบูรณศึกษา วันนี้จะมาขับร้องเพลงสาวนครชัยศรีค่ะ เสียงครวญเพลงบรรเลงร้องลั่น พี่เอ่ยปากชมสามพราน ว่าเป็นเมืองแคว้นแดนสุขี พี่ลืมแล้ว หรือเมืองนครชัยศรีว่าเป็นเมืองแรกรักของพี่ สุขีอยู่ทุกวีวัน แสงตะวันไม่ทันลับป่า พี่ก็ด้วยลืมสัญญา ว่าจะรักฟังใจผูกพัน พี่ลืมแล้ว ส้มโอที่เคยว่าหวานกลับคืนคมไปแล้วหรือนั้น สัมพันธ์ก่อนเคยสดใส ลืมส้มโอว่าหวานจับจิต เห็นดีแล้วหรือจึงคิด ชมองุ่นว่าหวานจับใจ นครชัยศรี พี่ลืมมันแล้วหรือไร ไปเพลินสามพรานเมืองใหม่ ดูหรือใจไม่มีแน่นอน คิดทบทวนใครครวนสิพี่ ก่อนเราเคยรักภักดี ฝากไมตรีรังนิรันดร นครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดตรองดูความหลังครั้งก่อน อย่าลืมนครชัยศรี คิดทบทวนใครครวนสิพี่ ก่อนเราเคยรักภักดี ฝากไมตรีรักนิรันดร นครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดตรองดูความหลังครั้งก่อน อย่าลืมนครชัยศรี ขอบคุณค่ะ
โอ้โห น้องฝ้ายนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เอาล่ะ ต่อไปเลยดีกว่า